สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกับการสปอยวันพีชกันอีกเช่นเคย และในวันนี้นะจะเป็นตอนที่ 871 กันแล้ว ซึ่งความเดิมตอนที่แล้วนะลูฟี่และซันจินะฮะได้ออกมาช่วยเรจูเอาไว้ และได้เปิดฉากปะทะกับบิ๊กมัม ซึ่งเริ่มต้นตอนที่ 871 ในฉากที่ซีซ่านะกำลังร้องไห้ไปพลาง และพาเบดบินหนีไปพลาง แต่ซูเพโลก็พยายามสร้างกำแพงลูกกวาดนะเพื่อไม่ให้ซีซ่านั้นบินหนีไปได้ เมื่อนิจิ อิจิ และยงจิเห็นเช่นนั้นจึงได้เข้ามาช่วยเหลือซีซ่า โดยพวกเขานะทำลายกำแพงลูกกวาดลงด้วยการรวมพลังการโจมตี ตัดภาพมาอีกด้านหนึ่งที่ดูเฟล เขานั้นกำลังแอบออกไปนอกปราสาทเพื่อที่จะตามหากล่องทามาเตบาโกะที่หล่นหายไป โดยเขาเห็นสตัสซี่นะออกมาจากด้านหลังและถูกดัชนีพิฆาตของเธอเล่นงานเข้า โดยตัวจริงของสตัสซี่นะคือหนึ่งในสมาชิกของ cp0 และเมื่อเห็นมอร์แกนนั้นปรากฏตัวออกมาเธอจึงรู้สึกตกใจ โดยเธอนั้นพยายามที่จะเปิดกล่องทามาเตบาโกะนะฮะแต่กล่องทามาเตบาโกะก็ดันตกลงไปข้างล่างอีก โดยตัดภาพกลับมาที่บิ๊กมัมนั้นกำลังปะทะกับลูฟี่ในร่างของเกียร์4โดยบิ๊กมัมนั้นเคลือบแขนตัวเองด้วยฮาคิจนแข็งแกร่งอย่างเหล็กกล้า โดยทั้งคู่นั้นต่างพูดว่าฉันจะเป็นราชาโจรสลัด และทำการโจมตีใส่กัน โดยทั้งคู่นั้นไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ โดยมีจัดหน้าที่พยายามจะเข้ามาช่วยลูฟี่ แต่ก็ถูกบิ๊กมัมนะทำลายหอกด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวทำให้จัดนั้นพ่ายแพ้ไป เมื่อกลุ่มพี่น้องวินสโมกเห็นเช่นนั้นนะจึงออกห่างจากซีซ่าและพยายามเข้าไปช่วยจัด แต่คาตาคุริก็เข้าไปขวางซีซ่านะทำให้อิจินั้นต้องเข้าไปช่วย โดยมีบูเล่นะที่เข้ามาช่วยคาตาคุริเช่นกัน และเมื่อซีซ่านั้นหันหลังกลับไปดูที่ปราสาทนะฮะ ก็เห็นภาพที่ลูฟี่ซันจิและเจอมาทุกคนต่างล้มลงไปกอง แต่ก่อนที่บิ๊กมัมนั้นจะฆ่าพวกเขา ก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นนั่นคือเสียงระเบิดของกล่องทามาเตบาโกะที่เข้ามาช่วยพวกเขาจากบิ๊กมัมไว้ได้ ซึ่งลูฟี่นั้นพยายามจะพูดกับบิ๊กมัมว่าเขาจะไปจัดการไคโดก่อน และหลังจากนั้นเขาจึงจะมาจัดการกับบิ๊กมัม แต่บิ๊กมัมก็บอกลูฟี่ว่าลูฟี่ไม่มีวันจะชนะไคโด เพราะจะไม่มีวันหนีไปจากที่นี่ได้ แล้วก็จบไปแล้วนะสำหรับสปอยตอนที่ 871 ซึ่งก็เหมือนเคยนะฮะตอนที่ผมทำสปอยคลิปนี้ก็ยังไม่มีภาพใดๆออกมานะ มีแค่สปอยที่เป็นตัวหนังสือ ซึ่งเมื่อรายสัปดาห์ตัวจริงออกมาก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ โอเคใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ channel เรา ส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ